อันตรายแล้วครับแบบนี้อันตรายครับโอ้
ต้องจับจังหวะกันให้ดีครับโอ้โห้
โอ ย
โอ้โห
โอ้ยต้องระวังครับน่ากลัวครับสปป.ลาว
หมัดหน้านะครับฮุกซ้ายครับคุณเจ้าชายครับ
ฮุก นี่ครับต้องระวังครับ มีโอกาสหล่นนะครับแบบนี้โกลบแบบนี้ครับครับน่ากลัวเหลือเกินครับพลังกำปั้นของเทียส โอ
โอ้โห้
ยดูครับเน้นโดยโอ้ยแม่อันตรายแล้วครับแบบนี้อันตรายครับโอ้ เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหเต็มปากเต็มคำครับหมัดขวาหมัดนี้ครับ
ไหวหรือเปล่าครับ
โอ้อันตรายนะครับอันตรายนะครับ
โอ้จะรอดหรือเปล่าครับ ดูแล้วลำบากแล้วนะครับ แม
โอ้โหต่อยแข้งโอ้โหต่อยลำตัวแล้วครับมาหมัดชุดนะครับมาเป็นปืนกลแล้วครับโอ้โหกรรมการต้องขวางแล้วครับ
่ แม่ไม่ไหวครับไม่ไหวครับอันตรายครับยืดเยื้อโอ้โหโดนหนักเหลือเกินครับชื่อพยางค์สั้นๆพลังกำปั้นครับดูครับเผลอไม่ได้ครับ เป้งมานี่ใส่ทันทีครับ โอ้โหแล้วดูเบิ้ลครับ แม่พอปิดหน้าปิดกระโดงคางลงท้องครับหลังจากนั้นก็รัวๆเลยครับ ไม่โตในกรรมการขวางแล้วครับ ไม่ไหวครับเจอหนักจริงๆครับดูครับแต่ละมุมครับ
วิญญาณเพชรฆาตสุดยอดครับเทียส นี่ครับโอ้โหแข้งขวาครับ พอลาเปิดก็อัดลำตัวแล้วก็หมัดชุดมาเลยครับ โอ้โหได้แต่ปิดป้องเลยครับทางด้านของยอดพิชิตครับและกรรมการสิทธิชัยก็โบกเลยครับ พอดูสภาพของยอดพิชิตแล้วไม่ไหวจริงๆ
อย่างสั้นๆพลังกำปั้นครับดูครับเผลอไม่ได้ครับ เป้งมานี่ใส่ทันทีครับ โอ้โหแล้วดูเบิ้ลครับ แม่พอปิดหน้าปิดกระโดงคางลงท้องครับหลังจากนั้นก็รัวๆเลยครับ ไม่โตในกรรมการขวางแล้วครับ ไม่ไหวครับเจอหนักจริงๆครับดูครับแต่ละมุมครับ
วิญญาณเพชรฆาตสุดยอดครับเทียส นี่ครับโอ้โหแข้งขวาครับ พอลาเปิดก็อัดลำตัวแล้วก็หมัดชุดมาเลยครับ โอ้โหได้แต่ปิดป้องเลยครับทางด้านของยอดพิชิตครับและกรรมการสิทธิชัยก็โบกเลยครับ พอดูสภาพของยอดพิชิตแล้วไม่ไหวจริงๆ